สาเหตุของปัญหาที่ทำให้เราเนี่ยออกเสียงภาษาอังกฤษไม่ได้สักทีคืออะไร หน้านี้นะคะทุกคนจะเห็นคำภาษาอังกฤษรอบๆตัวผู้หญิงคนนี้ นี่คือคำภาษาอังกฤษนะคะที่พวกเรานะคะได้เรียนรู้กันมาตั้งแต่เด็ก คุ้นชินกันมากๆ อย่างเช่นคำว่าช็อกโกแลต เราเจอคำนี้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนาะ อย่างเช่นขนมรสช็อกโกแลตต่างๆ language หรือ language แล้วแต่คนจะอ่านเนาะ เป็นคำว่าภาษานะที่เราเรียนกันมา คำว่าจุ้ยที่แปลว่าน้ำผลไม้ที่เราดื่ม หรือคำว่า vegetable คำว่าผักนะคะ คำพวกนี้ทุกคนอ่านกันแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวมีแตงนะคะจะโชว์อะไรบางอย่างนิดนึงว่าคำอ่านในแบบไทยๆของเราเนี่ย ถ้าไปให้ชาวต่างชาติเนี่ยเขาฟัง เขาจะฟังออกไหม เดี๋ยวมีแตงจะให้ เอ ไอ นะคะ มาฟังเริ่มเลย Schedule graduate chocolate language จุย จุย vegetable oil apartment patient patient นี่คือผลลัพธ์นะคะ เห็นไหมว่ามีแค่ไม่กี่คำเท่านั้นเองอะที่เขาจับได้ อย่างเช่นคำว่า chocolate apartment อย่างเงี้ย นอกนั้นก็คือไม่ได้เลยนะ ก็คือเป็นคำอะไรก็ไม่รู้ หรือบางครั้งก็ blank ไปเลย ไม่จับให้ด้วยซ้ำ ดังนั้นนะคะ นี่คือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยว่าพวกเราเนี่ยถูกสอนกันมาแบบผิดๆ คำอ่านที่พวกเราถูกเรียนมาจากที่โรงเรียน หรือว่าถูกเรียนมาระหว่างที่พวกเราโตเนี่ย ดูสิคนฟังเขาจะฟังรู้เรื่องไหม ไม่นะคะทุกคน แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราอ่านแบบนี้ค่ะทุกคน Schedule
Graduated.
chocolate language juice vegetable oil apartment patient ชัดเจนมากค่ะทุกคน ดีกว่าเยอะมาก เพราะว่าถ้าเราอ่านแบบนี้ เขาจับได้ทุกคำเลย และมีแต่จะบอกว่าการอ่านแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยค่ะ ทุกคนสามารถออกได้ และทุกคนมาอยู่ตรงนี้แล้ว แสดงว่าทุกคนพร้อมที่จะเรียนรู้การอ่านแบบนี้แบบถูกต้องแล้ว นี่คือการอ่านภาษาอังกฤษที่ถูกต้องนะคะ เป็นเสียงที่ถูกต้องที่พวกเราควรจะอ่าน ควรจะคุ้นชิน และเมื่อเราได้ยินแบบนี้ เราควรจะรู้ว่ามันหมายถึงคำไหน หมายความว่าอะไร ในคอร์สนี้เนี่ยแหละค่ะ จะสอนหลักการที่ทุกคนจะสามารถเอาไปใช้และเอาไปอ่านได้แบบนี้เป๊ะๆเลย เหมือนเจ้าของภาษาไหม คือไม่ได้มีสำนงสำเนียงอะไรเลยนะ มีแต่อ่านได้ทุกคนก็อ่านได้เหมือนกัน เพียงแค่อ่านได้ถูกต้อง ก็โปรแบบนี้แล้วนะคะ ก็ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษา มากๆแล้วนะ โอเคไหมคะ คอร์สนี้นะคะจะช่วยให้การพูดการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษเป็นเรื่องที่ง่ายและมั่นใจแบบนี้เลย และใครฟังก็จะฟังออกแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะตัวแดงๆพวกนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันนะคะในคอร์สนี้ อาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนภาษาต่างดาวมันจะยากไหมมันไม่ยากขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในอีกต่อๆไปว่าเรียนยังไงทำยังไงให้เข้าใจนะคะเราอ่านแค่นี้เราก็จะออกเสียงได้แบบเมื่อกี้เลยค่ะทุกคน เราจะมาพบกับคอร์ส IPA คอร์สที่จะช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถออกเสียงได้ทุกคำบนโลกใบนี้ จะออกเสียงได้ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามากที่สุด โดยแค่รู้หลักการเพียงนิดเดียว และที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องไปเรียนเมืองนอก อยู่ที่ประเทศไทยก็สามารถออกเสียงได้เป๊ะปังแบบนั้นค่ะทุกคน ทีนี้นะคะบิแต่เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในคอร์สเนี้ยมีปัญหากับภาษาอังกฤษมาก่อนถูกไหมคะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีปัญหาเหล่านี้จริงๆไหม เริ่มต้นเลยค่ะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก หลายๆคนอาจจะมีปัญหานี้ เจอคำภาษาอังกฤษเรารู้สึกว่า เฮ้หนึ่งอย่างนะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกเลยไม่รู้เลย กับสองพออาจจะอ่านออกบ้าง อาจจะรู้บ้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่รู้ว่าคำแปลเนี่ย แปลว่าอะไร นี่ก็ถือว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ใช่ไหมเอ่ย ทุกคนที่อยู่ตรงนี้เจอปัญหานี้ไหมคะดูต่อไปนะ ถ้ายังไม่ใช่ปัญหานี้ พูดภาษาอังกฤษแล้วคนฟังไม่เข้าใจสิ่งที่เราพูดค่ะทุกคน คือเราพูดไป reaction ที่เขา react กลับมาอาจจะเป็นแบบการทำหน้ามึน หรือถามเราซ้ำๆว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ again please หรือ pardon คือพูดแบบนี้ซ้ำๆเราก็รู้ได้ว่า เอ๊ะ คนฟังเนี่ยไม่เข้าใจสิ่งที่เราพูดแล้วล่ะ แล้วเจอเหตุการณ์นี้บ่อย บ่อยจนทำให้เราเนี่ยเสียความมั่นใจ เรารู้สึกว่าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษอะเราไม่น่าจะพูดภาษาอังกฤษได้ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะ อ่ะไปดูอีกปัญหาหนึ่งนะ ปัญหาต่อมานะคะ คือฟังภาษาอังกฤษไม่ออก ตัวเราเนี่ย เวลาคนอื่นพูดภาษาอังกฤษมาเนี่ย เราฟังไม่ออก เราจับคำไม่ได้ว่าคำที่เขาพูดนั้นอะมันคืออะไร ไม่รู้จักเสียงคำนั้น เพราะเมื่อเรานะคะไม่รู้จักเสียงคำนั้นมันมันต้องย้อนกลับไปนิดนึง มันเริ่มมาจากการที่เราอะเวลาเราฝึกเราอ่านเราออกเสียงใช่ปะเราจะรู้จักแค่คำที่เรารู้จักคำที่เราถูกสอนมา เราก็จะจำตรงนี้ไป เมื่อเราไปได้ยินคนที่เขาพูด แล้วมันไม่ได้เสียงนี้เป๊ะๆเราก็จะรู้สึกงงแหละ เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่รู้จักคำคำนี้ ต้องย้อนกลับไปตอนที่เราเรียนรู้ภาษาอังกฤษนิดนึง สมมติมีคำคำหนึ่งคือคำว่าเมนูอ่าคนไทยได้เรียนคำคำนี้แน่นอน คำนี้คือคำว่าเมนูใช่ปะเราเรียนว่าคุณครูบอกว่าคำนี้ M E N U อ่านว่าเมนูอ่ะเรารู้แล้วว่าคำนี้คือคำว่าเมนู แล้วเวลาเราไปต่างประเทศหรือเราไปในพื้นที่ที่มีคนต่างชาติเยอะอะเราก็พยายามเปิดหูเพื่อจับฟังคำนี้ แต่ เรากลับไม่เคยได้ยินคำนี้เลย เพราะว่าคำนี้ที่ถูกต้องอ่านว่า menu menu ดังนั้นนะคะ หูเราค่ะจะเปิดเราจะจับคำว่าเมนู แต่มันไม่เคยมีคำว่าเมนูผ่านเข้ามาเลย เพราะสิ่งที่เราเรียนไปตั้งแต่ต้นเป็นสิ่งที่มันผิด เราเลยจำไปแบบผิดๆว่าคำนี้ต้องอ่านว่าแบบนี้ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงไม่เคยได้ยินคำคำนี้เลย ถึงจับคำไม่ได้เลยว่า เอ๊ะ ไอ้คำคำที่เขาพูดกันเนี่ยทำไมเราไม่รู้จักเลย นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เราฟังไม่ออกนั่นเองค่ะทุกคน จากปัญหาที่เล่ามาให้ฟังนะคะ หนึ่ง สอง สาม ข้อนั้นนะคะทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจเวลาพูดภาษาอังกฤษเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าพอพูดไปคนฟังทำหน้างง หรือเราจะพูดเองเนี่ย เราเองก็เอ๊ะ เราจะพูดว่ายังไงดี เราอ่านถูกหรือเราอ่านผิด เราไม่มั่นใจเรากลัวทำให้กลัวพูดผิด กลัวออกเสียงผิด กลัวขายหน้าโดยเฉพาะเวลาทำงานใช่ปะ กลัวจะดูไม่เก่งเลยทำให้ไม่พูดภาษาอังกฤษซะเลย หรือเลยทำให้ปิดใจกับภาษาอังกฤษไปเลย นี่คือปัญหาที่ทุกคนเจอใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าค่ะว่าแล้วคอร์สนี้เนี่ยค่ะจะช่วยทุกคนแก้ปัญหาการออกเสียงภาษาอังกฤษได้อย่างถาวรได้ยังไง มีแต่เน้นย้ำคำว่าถาวรมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหลักการที่ทุกคนทั่วโลกที่เป็นนักภาษาศาสตร์ แล้วก็คนที่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ เขาใช้กัน แล้วสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกคำหรือการออกเสียงทุกแบบที่เป็นภาษาอังกฤษบนโลกใบนี้เลยนะ เลยสามารถแก้ปัญหาได้อย่างถาวร มาดูกันค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ คอร์สนี้นะคะจะช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถออกเสียงคำภาษาอังกฤษ ตั้งแต่คำง่ายๆ ไปจนถึงคำที่ยากและสับสนได้อย่างถูกต้อง มีหลักการนำไปใช้ได้กับทุกคำ และทำให้ทุกคนอะออกเสียงได้ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามากที่สุด คือเราอาจจะเคยเห็นคนที่เขาไปเรียนเมืองนอกมาใช่ปะ คือเขากลับมาแล้วเขาพูดโอ้โห เหมือนไปอยู่ตั้งแต่เกิด เหมือนเจ้าของภาษาเลย แล้วเราอ่ะ คนไทยที่อยู่ประเทศไทยตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันนี้จะสามารถมีสิทธิ์พูดแบบนั้นได้ไหม มีแต่บอกเลยนะคะว่าได้ หลักการนี้แหละค่ะ จะช่วยให้ทุกคนพูดได้ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามากๆเลย เมื่อออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ มันจะส่งผลให้การฟังของเราเนี่ยฟังได้ดีขึ้นเช่นเดียวกัน ช่วยทำให้การฟังภาษาอังกฤษจากเจ้าของภาษาเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่าย และเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนคุ้นเคย ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ คอร์สนี้นะคะยังจะช่วยให้การพูดการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมั่นใจและเราสามารถเอาภาษาอังกฤษเนี่ยไปใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการ สรุปง่ายๆเลย คอร์สนี้จะทำให้ทุกคน หนึ่งค่ะ อ่านออก สอง ฟังรู้เรื่อง สาม เปล่งเสียงออกไปได้อย่างมั่นใจ อ่า เป็นยังไงคะทุกคน คอร์สนี้นะคะจะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ได้ค่ะ